ไป ลุกไป
โอ๊ย พี่อ้าย บ่แม่นแนวนี้ โอ๊ย โอ๊ย
พี่อ้ายมึงมาออกมานานบ่หดของหดหญ้าหดน้ำหดในอีหยังเลย บ่เบิ่งกกบักพร้าวกูก็จนเหี่ยว
เฮ้ย
มันบ่เบิ่งอีหยังให้กูเลยตัวนี้
พุ้น นอนกอดขวดอยู่พุ้น
ไปไปนาง มึงไปเสียบปลั๊กให้กูแหน่ไว้ กูสิหดอันนี้นี่ กูสิต่อใส่บักพร้าวกูนี่
ใส่อีกละ
นั่นนั่นนั่น เร็วๆ ไปเสียบปลั๊กไดให้กูแหน่ พวกมึงนี่ก็ซ้ำกันกับพี่อ้ายมึงเนาะ
นี่บ่ อันนี้บ่
เออ เสียบ เสียบ เสียบให้กูแหน่ กูสิเอาใส่กกบักพร้าวกูนี่
โอ๊ย เอื้อย
อิหยังล่ะ
ไฟมันแตก บ่กล้าเสียบ
ไฟมันแตก
เออ มันแตกจวดๆ ออกมานี่แหม
มันย่านมันซอด
เออ นี่มาเบิ่งติล่ะ
โอ๊ย ไฟมันซอด
เออ
เอา มึงเบิ่งอันนั้น โอ๊ย มึงอย่าไปเสียบเถอะนาง ย่านมันซอด มึงไปเอิ้นเอาอันพี่อ้ายมึงไปมาเสียบให้ไป
เออ เออ พี่อ้ายอยู่หม่องใดก่อนนี่
พู้น มันนอนอยู่ทางใต้พุ้น มึงไปเอิ้นมาเสียบให้มึงเด้อ กูสิขึ้นไปบ้านก่อน
เออ เออ
มึงอย่าลืมเอาน้ำใส่กกบักพร้าวให้กูเด้อนั่นเด้อ
สรุปใส่
เออ มึงนั่นล่ะไปนำพี่อ้ายมึงมาเสียบให้มึง
อีหยังวะ
กูจะเข้าไปในบ้านก่อน อย่าลืม อย่าลืมหดกกบักพร้าวให้กู
โอ้ย แดดคักเว้ย โอ้ย พวนน้ำก็พวน น้ำก็เบิดกินแล้ว นี่ สิได้เข้าเมือเอาน้ำแล้วอยู่เถียงนี่ โอ้ คือแดดคักแท้
โอ้ย ผัวเจ้าของก็บ่มาใช้เอง มีแต่ใช้เฮายามใดก็ได้พี่อ้าย
ฮะ จะมาหยังอีกนะสาว
เอื้อยเพิ่นบอกว่าให้เจ้าเสียบให้ข้อยแหน่
ให้เสียบให้เจ้า
เออ
มันสิดีอยู่บ่นะสาว
ก็สิดีตั๊ว
ฮะ
เอื้อยเพิ่นบอกให้เจ้าเสียบให้
เสียบให้เจ้าเลยนะ เจ้าเว้าเล่นหรือเจ้าเว้าอีหลีเดี๋ยวนี้แหม อู้ เจ้าอย่าสิมาตั๋วข่อยหลาย
เอ้า ข้อยเคยตั๋วอยู่ซั่นบ่พี่อ้าย
เอ้า
ก็เอื้อยเพิ่นว่าให้ไปบอกพี่อ้ายมึงอันเสียบให้ เพิ่นว่า
โอ้ย เมียข่อยก็ใจง่ายแฮงเนาะ โอ้ย มา
เอ้า
มา
ไปหยังทางพุ้น
มาพี้ ไป ลุกไป
โอ๊ย พี่อ้าย บ่แม่นแนวนี้ โอ๊ย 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 พี่อ้าย โอ๊ย โอ๊ย บ่แม่นเสียบแนวนี้พี่อ้าย โอ๊ย
โอ้ย
มันบ่แม่นจังซี่เด้พี่อ้าย
ฮะ
บ่แม่นเสียบจังซี่
ข่อยเฮ็ดบ่ดีบ่หรือจะได
มันบ่แม่นเสียบจังซี่
โอ้ย ข่อยเฮ็ดแล้วแล้ว ไป ข่อยไปก่อนเด้อ เมียข่อยสิมาพ้อ
เอ้า อีหยังวะ ว่าจะไปเสียบปลั๊กไฟให้
ไสล่ะ ไปนำกันฮอดไส มันคือไปโดนไปนานแท้ล่ะ ไสล่ะ
โอ้ย มันอีหยัง บอกให้เสียบ
อีหยังล่ะนาง มึงจ่มอีหยังล่ะ ไสล่ะ มึงบอกพี่อ้ายมึงล่ะบ่
ก็บอกแล้ว
มันคือมาโดนแท้ กับภาษามันมาเอิ้นมึงไปเสียบให้ซื่อๆ นั่น
ข้อยก็บอกเพิ่นไปเสียบให้ข้อย เพิ่นน่ะพาข้อยไปเสียบอยู่พุ้น
ไปเสียบอีหยัง
ไปเสียบแบบจังซี่
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย